หน้าอยู่ไกลแท้
เอา
คือบ่ย้ายมาบ้านเฮา
อันมันใหญ่มากบ่ได้มา
แบกหน้ามาเลย
เอาหกสิบบาทนะ
เดี๋ยวนะแม่เดี๋ยวเอาขึ้นก่อน
โอ้ยตัวกุ้งตอนซ้อนเนาะ
เอ้ยตัวกุ้งแม่
กุ้งท่ามนะครับนี่
แก้วละจักบาท
เคโลซ่าครับ
เอาจักสองแก้วกัน เอาจักแก้วนะเด้อว่าซั่นข้างหลัง
ยังหมอนมึงลงคลิปบ่
ลงคลิป
ตัวสามร้อยมีปัญญาไปส่งเขา
เออ นี่สิเอาไปเฮ็ดเหยื่อต้มอยู่มื้อแลง
เบิดแล้วมีถุงเดียวนี่
นี่ พอดีเลยถุงหนึ่ง ถุงจักบาท
ถุงละเศร้าครับ
ผมเอาถุงหนึ่ง
ขอบคุณครับ
เอาให้จักแก้วนะ
กุ้งสดกุ้งสดยายพิษไปทางไหนวะ สด
สี่สิบบาทครับของแก้วครับ
ใส่บ่สองแก้วบ่ ตามคิวตัว
เอาใหม่ก่อนจ้ะ
โอ้สุดยอดเลยแม่หนาวมากมา
เอามาไว้เพิ่นเอา
ครับ
เอาปลาซิวกับกุ้ง
ตันดอดดอดดอที่เราเด็กเลย
เอา
เอาจักแก้วนะจ๊ะ
ขอบคุณครับ
เอาจักข้าวนะ จ้าตัวใหญ่ดี ตอนซ้อนมาแม่เนาะ อันมีหมูอยู่แล้วนี่
ให้จักสองแก้วนะเด้อ
ครับผม
บ่อิ่มก็หลายๆพี่เอากุ้งสดนี่ กุ้งสดกุ้งสด
ผมจะไอมา
ต้องใส่
ไม่ได้เอาครับของเพื่อนเอาเอา
เอาแม่
เอาเหรอ
แม่น
น่ะ นี่เราก็เดี๋ยวให้เจ้าอยู่นี่
เอาเลย เจ้าเอานั่นล่ะ <laughs> ผมจะเอาถ่ายหมู่ผมถ่ายคลิปอยู่
เอาว่าเจ้าสิเอานะ
สี่สิบ ว่าสี่สิบว่าขอว่าเอาเอาเลยซื้อให้เจ้า เออเออเท่าใดก็เพิ่นเอาข้างไว้ขั้นใดพุ่นละค่าน้ำก็ได้
เอ้ยหนาว
ผู้ยังดิ้นเดียวๆอยู่
อ๋อมันสดๆเลยครับ
โอ้ไทยบ่เดียวนี่ โอ้ย
<laughs> นี่สิเอานำเพิ่นอยู่นี่
กุ้งในตำนาน
ใครสนใจใหญ่กุ้งมาเลยค่ะดิ
ถ่ายไว้ว่าทันได้บ่ได้ไลฟ์สด
บ่ ฟ้า ตัวงาม
เอาแม่เอาแม่
แก้วละเก้าบาท
แก้วละซาว
เอา ไปยืน
ถูก